ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย เอฟ ซี น่ารักของคุณแม่ทุกท่านค่ะ ตื่นมาฟ้าสว่างแดดแจ่มแดดจ้าค่ะ คุณแม่มีคลิปทำทุกวันเลยค่ะ วันนี้คุณแม่ได้เป็นผ้าฝ้ายตีนแดงนะคะ ค่ะเขาเรียกว่าผ้าตีนแดงค่ะ ผ้าฝ้ายตีนแดงนะคะ เป็นฝ้ายนะคะ ไม่ใช่ไหมนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่หกร้อยยี่สิบบาทนะคะ ค่ะ คุณแม่ก็ต้องไล่ยี่สิบนะคะ เพราะว่าเขาส่งห้าร้อยยี่สิบคุณแม่ถ้าไม่ถ้าไม่ขายหกร้อยยี่สิบคุณแม่ก็ขาดทุนไปอีกนะคะ ค่ารถค่าเรือค่ะ ค่ะอยู่ที่หกร้อยยี่สิบบาทนะคะ ค่ะเป็นผ้าตีนแดงค่ะเขาเรียกว่าผ้าตีนแดงเป็นผ้าฝ้ายค่ะ ผ้าฝ้ายไม่ใช่ผ้าทอเครื่องนะคะ เป็นผ้าทอมือกลุ่มแม่บ้านทำผ้าตีนแดงค่ะ ค่ะว่าไหมมันแพงท่านก็เลยมาทำผ้าฝ้ายค่ะ ฝ้ายตีนแดงค่ะ ราคาหกร้อยยี่สิบบาทค่ะ ค่ะ เป็นราคาที่ถูกมากนะคะหกร้อยยี่สิบบาทค่ะ ค่ะ เป็นผ้าตัดสำเร็จเรียบร้อยค่ะ อัดผ้ากาวนะคะ ค่ะ เป็นผ้าอัดผ้ากาวเรียบร้อยค่ะ ซับผ้ากาวค่ะ ก็เรียกว่าซับผ้ากาวให้นะคะ ค่ะ เป็นซับด้านในเป็นซับผ้ากาวค่ะ พร้อมใส่ตัดป้ายนะคะ เอวท่านเท่าไหร่ท่านก็ปักเข็มลงนะคะ คุณแม่แถมตะขอไปในตัวทุกผืนนะคะ ค่ะ เป็นผ้าตีนแดงค่ะ เขาเรียกว่าผ้าตีนแดง เป็นหมี่ขอนะคะ สวยงามมากค่ะ เป็นหมี่ขอนะคะ ค่ะ ใส่ออกบุญออกงานค่ะ ไม่หาแต่ไหมนะคะ ค่ะ ทรัพย์ของท่านทุนทรัพย์ของท่านยังไม่ถึงผ้าไหมก็ใส่ผ้าฝ้ายตีนแดงไปก่อนนะคะ เป็นผ้าฝ้ายตีนแดงค่ะ เป็นงานทอมือนะคะ ไม่ใช่ทอเครื่องนะคะ ค่ะ เป็นงานทอมือค่ะ กลุ่มแม่บ้านค่ะ กลุ่มแม่บ้านกลุ่มนี้ทอมือนะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่หกร้อยยี่สิบบาทค่ะ ค่ะ เป็นลายค่ะ ลายคล้ายๆลายการบินไทยนะคะ ลายพื้นนี่ลายขอนะคะ ค่ะ ขอล้อมดอกชบาค่ะ ค่ะ สวยนะคะ เป็นหมี่ขอค่ะ สวยมากค่ะ เป็นผ้าตีนแดงค่ะ เขาเรียกว่าผ้าตีนแดงค่ะ ฝ่ายตีนแดงเด้อค่ะ ค่ะ ใส่และทนมากค่ะ คุณแม่เคยใส่นะคะ เป็นสิบปีก็ยังไม่ขาดไม่ลุ่ยค่ะ เพราะว่าฝ้ายพวกนี้ค่ะ ทนมากค่ะ ค่ะ เป็นผ้าฝ้ายตีนแดงค่ะ ราคาหกร้อยห้าสิบบาทค่ะ ค่ะ คุณแม่ก็เอามาหยิบอันนั้นมาแกมบ้าง หยิบอันนี้มาขายบ้างค่ะ เพราะว่าตามใจลูกค้าค่ะ ค่ะ ทุนทรัพย์ของท่านยังไม่ถึงผ้าไหมก็ใส่ผ้าฝ้ายไปก่อนค่ะ ค่ะ เป็นผ้าฝ้ายตีนแดงนะคะ ตัดอัดผ้ากาวเรียบร้อยค่ะ คนจ่อยคนอ้วนคนผอมใส่ได้นะคะ รหัสเจ็ดค่ะ เป็นผ้าฝ้ายตีนแดงค่ะ สอง หกร้อยยี่สิบบาทนะคะ ค่ะ คุณแม่รับมาห้าร้อยยี่สิบ คุณแม่ขายหกร้อยยี่สิบค่ะ คุณแม่บวกนิดเดียวค่ะ ไม่บวกเยอะอยู่แล้วค่ะ ค่ะหกร้อยยี่สิบบาทค่ะ เป็นผ้าตีนแดงนะคะ ลายสวยนะคะ ใส่ออกบุญก็สวยออกกินเลี้ยงก็โดดเด่นค่ะ บางท่านนำไปใส่ฟ้อนรำนะคะ เป็นคณะนะคะ ค่ะผ้าตีนแดงนี่ก็สวยค่ะ เหมือนไหมเลยแหละค่ะ คุณแม่ก็ใส่ค่ะ คุณแม่ก็ใส่อยู่สอง สองชุดสามชุดค่ะ เป็นผ้าตีนแดงฝ้ายนี่ค่ะ ค่ะ เป็นฝ้ายหมักโคลนค่ะ นิ่มเรียบร้อยแล้วค่ะ ทำนิ่มนะคะ อยู่ที่หกร้อยยี่สิบบาทค่ะ เป็นตัดอัดซับผ้ากาวเรียบร้อยค่ะ นี่ซับผ้ากาวนะคะ คนอ้วนคนผอมใส่ได้นะคะ ไม่หาแต่ ไอ้นี้นะคะ ไม่ไม่ไม่เป็นไซส์นะคะ ค่ะ ค่ะอัดแบบนี้ค่ะ ได้เข้ามาแบบนี้ค่ะ ถ้าคนจ่อยหน่อยก็พับเข้าม้วนเข้าวงในแบบนี้นะคะ ค่ะม้วนแบบนี้ค่ะ ม้วนเข้าด้านในค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็หมุนรอบแบบนี้ค่ะ มันก็อยู่นะคะ ราคาหกร้อยยี่สิบบาทค่ะ เป็นผ้าตีนแดงนะคะ ค่ะ เรียกว่าผ้าสินตีนแดงค่ะ เชิงล่างเชิงบนเป็นสีแดงเด้อค่ะ รหัสเจ็ดค่ะ ค่ะ เป็นผ้าเชิงล่างเชิงบนเป็นสีแดงค่ะ เรียกว่าผ้าตีนแดงค่ะ หกร้อยยี่สิบบาท เป็นผ้าฝ้ายนะคะ ค่ะ ฝ้ายหมักโคลนเรียบร้อยแล้วค่ะ สวยค่ะ นิ่มมากค่ะ ค่ะ นิ่มสวยค่ะ นิ่มทุกผืนนะคะ ค่ะ ผ้านิ่มแล้วค่ะ ค่ะ ผ้าพวกนี้ไม่แข็งไม่หยาบไม่กระด้างนะคะ เพราะว่าคุณแม่เคยใช้ผลงานมาแล้วค่ะ เป็นผ้าฝ้ายตีนแดงค่ะ ค่ะ หกร้อยยี่สิบบาทนะคะ ผ้าฝ้ายตีนแดงค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ ผ้าฝ้ายตีนแดงนะคะ หกร้อยยี่สิบบาทค่ะ ค่ะ เป็นผ้าฝ้ายตีนแดงนะคะ หกร้อยยี่สิบบาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนนะคะ หกร้อยยี่สิบบาท เป็นผ้าฝ้ายตีนแดงค่ะ ค่ะ หกร้อยยี่สิบบาทค่ะ ไม่แข็งหยาบกระด้างนะคะ เป็นผ้าฝ้ายแบบนิ่มค่ะ ผ้าฝ้ายหมักโคลนเรียบร้อยค่ะ ผ้าฝ้ายนิ่มนะคะ ราคาหกร้อยยี่สิบบาทค่ะ เป็นผ้านิ่มนะคะ ค่ะ เป็นผ้าตีนแดงค่ะ หกร้อยยี่สิบบาทนะคะ โทรทักคุณแม่เข้ามาได้นะคะ คุณแม่ยินดีต้อนรับทุกท่านน้อมรับตอบทางไลน์ทุกท่านนะคะ ค่ะ เป็นผ้าฝ้ายตีนแดงค่ะ ค่ะ เป็นผ้าหมักโคลนเรียบร้อยแล้วค่ะ อยู่ที่ราคา หกร้อยยี่สิบบาทค่ะ หกร้อยยี่สิบบาท สวยงามมากค่ะ ค่ะ ค่ะ คุณแม่ตามใจลูกค้าทุกแบบนะคะ ผ้าไหมตีนแดงก็ช่วงนี้สั่งไม่ได้เลยค่ะ ผ้ามันขึ้นคุณแม่เลยไม่สั่งค่ะ คุณแม่เคยขายแต่พันห้าพันหก ปีนี้วิ่งขึ้นต้นทุนก็พันเจ็ดบาทแล้วค่ะ ต้นทุนนะคะ ค่ะ คุณแม่เลยพักก่อนค่ะ เพราะว่าไหมขึ้นราคาค่ะ ค่ะ เป็นผ้าฝ้ายตีนแดงค่ะ หกร้อยยี่สิบบาทค่ะ เป็นพร้อมตัดใส่เลยนะคะ ตัดสำเร็จค่ะ ค่ะ ซับผ้ากาวให้เรียบร้อยค่ะ ตัดสำเร็จนะคะ รอบเอวท่านเท่าไหร่ คุณแม่แถมตะขอไปในตัวทุกผืนนะคะ ให้ปักเข็มลงที่ตรงที่จุดเราเอวของเรา ถ้าเราใส่เอวสามสองสามสามก็ค่ะ เราปักเข็มลงค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ หกร้อยยี่สิบบาทค่ะ ค่ะ หกร้อยยี่สิบบาทนะคะ เป็นผ้าฝ้ายตีนแดงค่ะ ผ้าซิ่นตีนแดงนะคะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ เป็นหมี่ขอนะคะ สวยงามมากค่ะ ค่ะ เป็นหมี่ขอค่ะ สวยค่ะ หกร้อยยี่สิบบาทค่ะ ผ้าซิ่นตีนแดงค่ะ หกร้อยยี่สิบบาทนะคะ ค่ะ เป็นผ้าทอมือนะคะ ไม่ใช่ผ้าทอเครื่องนะคะ ไม่ใช่ผ้าพิมพ์ลายนะคะ ค่ะ เป็นผ้าทอมือค่ะ เป็นกลุ่มแม่บ้านค่ะ กลุ่มแม่บ้านทำนะคะ เป็นทอมือนะคะ คุณแม่ไปเห็นเขาทอแล้วค่ะ เขาจะทอเป็นทุกบ้านทุกเรือนเลยค่ะ ค่ะ หกร้อยยี่สิบบาทค่ะ เป็นผ้าตีนแดง ผ้าซิ่นตีนแดงค่ะ ค่ะ สวยนะคะ ใส่ฟ้อนใส่รำสวยงามมากค่ะ ผ้าซิ่นตีนแดงนะคะ ค่ะ ใส่แบบนี้ก็สวยเหมือนกันนะคะ ไม่หาแต่ไหมนะคะ แล้วก็ใส่แบบ ค่ะ ลุยได้ค่ะ ใส่แบบลุยงานได้นะคะ ไม่ต้องกลัวขาดนะคะ แม่คุณแม่ใส่มาแล้วค่ะ ค่ะ ใช้มาแล้วผลงานคุณแม่เคยใช้มาแล้วค่ะ คุณแม่เอานุ่งทั้งสามผืนค่ะ รุ่นนี้ค่ะ รุ่นผ้าตีนแดงนี่ค่ะ หกร้อยยี่สิบบาทค่ะ ค่ะ ผ้าซิ่นตีนแดงนะคะ หกร้อยยี่สิบบาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ ค่ะ เป็นผ้าซิ่นตีนแดงนะคะ หกร้อยยี่สิบบาทค่ะ ค่ะ มักลายไหนชอบลายไหนโทรทักคุณแม่ได้ค่ะ คุณแม่ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ ช่วงคุณแม่ถ่ายคลิปช่วงนี้จะแดดค่ะ ช่างเข้าโรงพยาบาลอยู่ค่ะ ยัง ยังไม่มีช่างมาทำให้ค่ะ พอดีเสร็จจากเกี่ยวข้าวก็พอดีช่างเข้าโรงพยาบาล ค่ะ เลยจะช่างไม่อยู่ค่ะ ช่างไม่มีช่างมาทำให้มาติด
อ่าชั่วโมง
ติด ติดปิดติดปิดแดดให้คุณแม่ค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ หกร้อยยี่สิบบาทนะคะ ไม่แพงนะคะ ราคานี้พอเอื้อมมือจับได้ค่ะ พอเอื้อมมือถึงนะคะ
เป็นหยังวะ
ค่ะ หกร้อยยี่สิบบาทค่ะ เป็นผ้านิ่มค่ะ ผ้านิ่มมากค่ะ
อ๋อ
ค่ะ เป็นผ้านิ่มนะคะ ค่ะ อัดผ้ากาวเรียบร้อยค่ะ ตัดอัดผ้ากาวเรียบร้อยเลยค่ะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ ผ้าซิ่นตีนแดงเป็นผ้าฝ้ายนะคะ ค่ะ หกร้อยยี่สิบบาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ เป็นผ้าซิ่นตีนแดงค่ะ ค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ เป็นผ้าไทยนะคะ ผ้าฝ้ายไทยนะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่หกร้อยยี่สิบบาทค่ะ ค่ะ หกร้อยยี่สิบบาทนะคะ เป็นผ้าซิ่นตีนแดงค่ะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ เป็นผ้าซิ่นตีนแดงนะคะ ค่ะ รหัสสองค่ะ มักรหัสไหนท่านโทรทักคุณแม่ได้ค่ะ คุณแม่น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ ค่ะ เป็นผ้าซับกาวเรียบร้อยนะคะ
อืม
ค่ะ ไม่หยาบแข็งกระด้างนะคะ ผ้านิ่มค่ะ พวกนี้ค่ะ ผ้านิ่มมากค่ะ ค่ะ ผ้าฝ้ายพวกนี้นิ่มนะคะ เป็นเป็นหมักโคลนแล้วค่ะ ถ้าหมักโคลนแล้วจะนิ่มนะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่หกร้อยยี่สิบบาทค่ะ เป็นผ้าฝ้ายสวยมากค่ะ โดดเด่นมากค่ะ หกร้อยยี่สิบบาทนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ หกร้อยยี่สิบบาทค่ะ ค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะ ค่ะ โทรบอกคุณแม่นะคะ ลายสวยมากค่ะ หกร้อยยี่สิบบาทนะคะ ค่ะ ชอบลายไหนโทรทักเข้ามาค่ะ เป็นรหัสติดไว้ทุกผืนนะคะ ชอบรหัสไหนก็บอกคุณแม่ค่ะ หกร้อยยี่สิบบาทค่ะ ค่ะ ผ้าซิ่นตีนแดงนะคะ เขาเรียกว่าซิ่นตีนแดงค่ะ ผ้าตีนแดงค่ะ บ้านเฮาเอิ้นผ้าตีนแดงค่ะ ค่ะ ผ้าซิ่นตีนแดงเป็นผ้าฝ้ายค่ะ นิ่มมากค่ะ ไม่ใช่ผ้าทอเครื่องค่ะ เป็นผ้าทอมือของกลุ่มแม่บ้านทำค่ะ ค่ะ กลุ่มแม่บ้านกลุ่มนี้ทำผ้าได้สวยนะคะ ค่ะ ท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ติดตามคุณแม่มาตลอดนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง ค่ะ อย่าเจ็บอย่าจน อย่าปวดแข้งปวดขา มีแต่คำว่ารวยรวยกันทุกท่านค่ะ